ตุ้ยพระรามเจ็ดโอ้โหต่อเละเทะ
เจ้าพ่อทับเคราะห์
เออโดนเลย
เจ้าของขาดทุนแล้วขาดทุนอีกนะครับ
ยังไม่ซื้อ
ก็ยังก็ยังไม่ซื้อ
ก็ยังไม่ซื้อนะครับ
ต่อเลยดิ
โดนเละเทะหมดกัน
เอาเลยพี่จ๋าปั้น
เขาไม่น่ารวยมาได้นะครับ
ผมไม่น่าอยู่
ก็ไม่รู้
ต่อ
ไม่น่าเขาไม่น่ามีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ได้เลย
เออ
พี่นุ
ต่อเละเทะ
ประกอบทิ้ง
ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก
แล้วจะโทรหาพี่นุแล้ว คำนวณคำนวณดูแล้วแต่ไม่ซื้อยังสวย
จะมาด้วยกันคนเป็นไงทิว
ไปซื้อ
เราลงยูทูบเลยเฮีย
ใจได้
ตื่นตีสามครึ่ง
เฮ้ยดิ
ประกันแท้
ท้องอ่ะ
ประกันลูกผมผมมีลูกแล้วมีผัวอีกคนนึงอ่ะ
เอามาคืน ประกันคืนแล้ว แต่หัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ประกันจนหลานมีผัว
ส่วนฟ้าพวกกันเอง
พี่นุไม่อยู่แล้วจะไปคุยกับใครหลาน
เฮ้ยดิ
พี่หนูจับมีดนะ
แล้วลัมโบพี่จอดไว้ไหนครับลัมโบกินี่
ปั่นไป
โอ้เรายึดไปแล้ว แต่เรานี่อุดไม่ดี น่าจะเป็นในนี้
ตุ้ยพระรามเจ็ด
จ่ายร้อยเลย
ซื้อพักเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยไม่ถามจริง
ได้ห้าร้อย
ขาดทุน
พี่หนูให้ค่านั้นห้าร้อย
ซื้อกล่องมาหมื่นกว่า
คอยโอ้โหผมพกเงินมาโอ้โหล้านกว่าครับ
ซื้อควาย
เดี๋ยวโอนให้
ครับ
เฮ้ยยังไม่ได้ลง
สองหมื่นห้าร้อย
ระวังนะพี่
ครับ
โอ้ห้าพันเองอะท่วม
ท่วม
กินเด็กครับ
ของมันหนาดิ
เอาของเองเนี่ยองค์นี้
ของน้ำบึก
เดี๋ยวไปขายตรงนั้น
ดีป่ะ